เรามาพูดถึง hand sanitizer กันนะครับ จริงๆต้องบอกว่าคำว่า sanitizer เนี่ยหมายถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทำความสะอาดเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะครับ hand sanitizer ก็คือถ้าใช้ผลิตภัณฑ์นี้ไปบนมือก็คือจะฆ่าเชื้อที่มือได้จะเป็นแบคทีเรียหรือไวรัสก็ดีนะครับ ในปัจจุบันนี้ในท้องตลาดส่วนใหญ่ก็จะมีในรูปแบบของแอลกอฮอล์เจลนะครับที่เป็นในรูปแบบขวดปั๊มก็จะสะดวกดีนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือแบบแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับซึ่งจะอยู่ในรูปที่แบบค่อนข้างเหลวเป็นน้ำนะครับใช้ฉีดพ่น บนมือก็ได้นะครับ แขนก็ได้ แล้วก็ตรงลูกบิดประตูพวงมาลัยนะฮะของรถก็ทำได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เวลาเราพิจารณาเราดูจากอะไรว่าผลิตภัณฑ์ไหนที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆนะครับ ให้ดูที่เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์นะครับ ตัวนี้บอกว่า 70% V by V หมายถึง volume by volume หรือโดยปริมาตรนั่นเอง นั่นหมายความว่าในสูตรนี้ทั้งหมดนะครับ 100% จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 70% อันนี้คือเปอร์เซ็นต์ที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ ทีนี้อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเกรดของแอลกอฮอล์ที่นำมาใช้นะครับ ต้องบอกว่าแอลกอฮอล์ในท้องตลาดเนี่ยที่มาใช้เป็นวัตถุดิบมันมีด้วยกันหลายเกรดความบริสุทธิ์ด้วยกันนะครับ ถ้าอย่างเราดูบนฉลากนี้เราก็จะเห็นว่าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเป็นแอลกอฮอล์ที่เรียกว่ามีการใช้มานานแล้ว แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะครับ Purity 95% นะครับ มีความบริสุทธิ์ 95% หมายความว่าวัตถุดิบที่เอามาใช้เนี่ยคือแอลกอฮอล์ที่มีความบริสุทธิ์สูงถึง 95% นะครับ อีก 5% ก็จะเป็นน้ำ เพราะมันเป็นธรรมชาติของแอลกอฮอล์อยู่แล้วที่จะมีน้ำปนเปื้อน 95% เนี่ยจะเป็นเกรดที่ใช้ในระดับเครื่องสำอางระดับพรีเมียมได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราดูที่สูตรเนี่ยปัญหาหลักๆเลยของแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ปัจจุบันก็คือว่าเวลาใช้เนี่ยเราต้องใช้ค่อนข้างบ่อย แล้วจะทำให้ผิวของเราแห้ง บางคนนี่มีโอกาสที่แบบผิวแห้งเป็นขุยแล้วก็ลอกขึ้นมาได้เลยนะ ก็จะต้องมามีการใช้โลชั่นตามมาอีกนะครับ ทีนี้แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีการเติมพวกสารบำรุงผิวเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าอย่างเราลองดูสูตรส่วนผสมด้านหลังนะครับ ingredients ตรงนี้ส่วนประกอบก็จะบอกว่า นอกจากแอลกอฮอล์นะฮะน้ำนะครับก็จะมีกลีเซอรินนะครับกลีเซอรินก็จะเป็นสารที่สามารถโอบอุ้มน้ำไว้ในสูตรได้นะครับ ก็จะทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นหลังจากที่ใช้ได้นะครับ แล้วก็จะมี แพนทีนอลนะครับแพนทีนอลก็คือกลุ่มของวิตามิน B5 นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นวิตามินที่ดีในเรื่องของการปรับสภาพผิวนะครับ คืนความสมดุลของผิว แล้วก็ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นได้ด้วย อีกอันนึงที่น่าสนใจมากเลยครับก็คือ allantoin นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยเห็นใครใส่ลงมาในแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์เท่าไหร่ ต้องบอกว่าเป็นสาร anti-irritant นะครับ เป็นสารที่มีอยู่ในธรรมชาตินะครับ allantoin เนี่ยใช้ในแง่ของการลดการอักเสบของผิวนะครับ ลดการระคายเคืองของผิว และที่สำคัญคือคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวได้ด้วย แล้วก็มักจะนำไปใส่ในผลิตภัณฑ์กลุ่ม anti aging หรือต่อต้านความเหี่ยวย่นความชรานั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะต้องบอกว่าแอลกอฮอล์สูตรนี้ถ้าเราดูตามส่วนประกอบแล้วเนี่ยก็เป็นสูตรที่ในเรื่องของการบำรุงผิวให้ชุ่มชื่นได้อีกด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้เวลาใช้แอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์นะครับทาให้ทั่วพ่นให้ทั่วมือนะครับ ปล่อยให้มันแห้งไปเองนะครับ ไม่ต้องใช้กระดาษทิชชู่ซับนะครับ เพราะว่าช่วงที่ระเหยจะเป็นช่วงที่มีการฆ่าเชื้อ แล้วก็อย่าลืมบริเวณแขน รวมถึงข้อศอกที่บางทีเราไปวางเท้าที่โต๊ะต่างๆด้วยนะครับ ก็ดูแลตัวเองนะครับ จะได้มีความปลอดภัยสูง แล้วเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันครับ